สวัสดีครับโอ้ทุ่มหนึ่งแล้วท่านผู้ชมยังสว่างอยู่เลย ก่อนจะถึงเถิงครับ
ถึง
ก่อนจะถึงเถินครับ ชัดเจนพี่เดนบูม
ไหวไหมอ่ะ
ครัวออมสุข นี่ แจ่มเลย โอ้ จังหวัดตากจังหวัดอำเภอเถิง วังชิ้นนี่ร้ายตรงนี้นะวังชิ้น ชักเบลอครับท่านผู้ชมเบลอเบลอ กิโลแล้วเนี่ยจะถึง ถึงถึงถึงกิโล
ถึงแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย ไม่โอ้
ไว้ เชิญ
ไม่ไหวยังถึงแล้ว
นี่ไปกิน
เนี่ย
ตากตรงอำเภอเถิงเลี้ยวซ้ายเอ้เลี้ยวขวา สภ.เถิงเลี้ยวขวาอ่าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับนี่คือโรงพยาบาลเถิงครับ ฮะ
ถึง
อ่าโรงพยาบาลเถินครับโรงพยาบาลเถิน โรงเรียนด้วยครับเถินวิทยา อำเภอทุ่งเสลี่ยงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไฟแดง
ทะลุพิษณุโลก
อันนี้เราก็ตรงไปตากเลยครับ ด่านตรวจ ด่านตรวจถึง อำเภอแม่พริกยี่สิบเจ็ดโล โอ้แม่พริกก็มีด่านตรวจด้วยนะ ที่หน้าโรงพยาบาลอะ อยู่ที่ว่าจะตรวจไม่ตรวจแค่นั้นแหละ แจ่มนะครับแจ่มนะครับ เมื่อคืนเรานอนปั๊มนี้ไหม
น่าจะใช่
อ้าว นี่ปั๊มนี้ จอดพักหน่อย รีวิวปั๊มปตทเถิน ตั้งศูนย์ตายถ่วงล้อ <laughs> ปั๊มนี้ไม่เล็กมันเล็กอ่ะไม่เหมือนปั๊มฝั่งนู้นนะ ใหญ่ เข้าห้องน้ำไหม ไปตรงไหนดีวะ
ตรงนู้นได้เดินเอา
เดินมานะจอดตรงนี้